ช็อกโกแลต pain au suisse ง่ายๆใน 1 นาทีนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่แหววนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช็อกโกแลต dough นะคะ รีดเข้ากับเนยนะ จากนั้นเราก็จะทำการรีดขยายแป้งนะคะ แล้วก็จะทำการพับนะ รอบนี้แม่แหววจะพับ 4 พับ 3 แล้วก็พับ 4 อีกรอบนึง เพื่อให้ได้เส้นที่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ cross hand laminated แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดขยายออกไปนะคะ ให้ได้ความหนานะที่ต้องการนะคะ พอได้ความหนาที่ต้องการเสร็จเราก็จะทำการตัดนะคะ แม่แหววจะตัดที่ไซส์นะ 4 เซนติเมตรนะคะ สูงจะอยู่ที่ประมาณ 36 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะทำการบีบนะคะ ไส้ช็อกโกแลตครีม แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะสำหรับสูตรนะคะช็อกโกแลต dough นะ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตครีมเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลาสเรียน croissant ได้เลยนะคะ เราทำการพูฟเสร็จนะคะ ก็จะออกมาได้หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ จะมีความหนานิดนึง